สวัสดีค่ะ แม่ป้าพาทำพากินก็มาอีกแล้วเด้อค่ะ แม่ป้าก็ไปนามาเด้อค่ะมื้อนี้แม่ป้าก็ได้ อั่น หน่อไม้มาค่ะ ที่แรกว่าจะเอามาเฮ็ดหน่อไม้ส้ม เปลี่ยนใจค่ะ เอามาต้มแทนดีกว่าค่ะพี่น้อง ต้มไว้หลายหลาย ส่วนที่เหลือก็เอาใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ ส่วนหนึ่งก็เอามากินเด้อค่ะพี่น้อง ก็สิเฮ็ดกินกับน้ำพริกกะปิเด้อค่ะ ตำน้ำพริกกะปิแบบสิเผ็ดเผ็ดจักหน่อยเนาะค่ะ แม่ป้าก็จะใส่พริกหลายนิดหนึ่งค่ะ วิธีการทำก็บ่มีหยังยากเด้อค่ะ ใส่กระเทียมใส่บักพริกค่ะพี่น้อง ตำให้ละเอียด แล้วก็ใส่น้ำตาลบักพร้าวค่ะ ใส่กะปิลงไปสามสี่ช้อนแล้วแต่ต้องการเลยเด้อค่ะพี่น้อง ทีนี้แม่ป้าก็จะใส่บักเขือเปราะเด้อค่ะ พอดีไปหาบักแข้งที่ตลาดบ่มีค่ะ ก็เลยได้บักเขือเปราะค่ะ เอามาตำพอบุบๆนี่เด้อค่ะ ก็ปรุงรสใส่ผงชูรสค่ะ ใส่น้ำต้มสุก ทีนี้ก็โขเลโขเลให้เข้ากันค่ะพี่น้อง จากนั้นก็ใส่ อ่า บักนาวเด้อค่ะ เอารสเปรี้ยวๆหวานๆค่ะพี่น้อง พอเฮ็ดน้ำพริกกะปิเรียบร้อยแล้วแม่ป้าก็จะมาเฮ็ดผัดผักบุ้งเด้อจ้า ผัดผักบุ้งก็บ่ได้เฮ็ดวิธีทำให้เบิ่งดอกค่ะ ตามด้วยไข่เจียวค่ะ เฮ็ดไข่เจียวนำ มีน้ำพริกกะปิก็ต้องมีไข่เจียว มีผัดผักบุ้ง มีหน่อไม้ต้มเนาะค่ะ กินกับข้าวสวยค่ะ สามสี่เมนูนี้เข้ากันมากมากเลยค่ะ อาหารของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ป้าพาทำพากินก็มาอีกแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้แม่ป้าก็ได้เมนู อันนี้ค่ะ น้ำพริกกะปินะคะ มีไข่เจียว แล้วก็มีหน่อไม้ต้มค่ะ ผัดผักบุ้งกับข้าวสวยเด้อค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ ของสดสดใหม่ๆเลยค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จากสวน อันนี้ก็จากสวนค่ะ อันนี้ก็ซื้อมาตำเองค่ะ อันนี้ก็เจียวเองค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะ มากินนำกันค่ะ น้ำพริกกะปิก่อนเนาะ มื้อนี้ขอใส่ช้อนแล้วกันค่ะ กะปิเปรี้ยวๆหวานๆค่ะ มักกินแบบเปรี้ยวๆหวานๆแซ่บๆอืมเข้ากันคักค่ะกับหน่อไม้ ผัดผักบุ้ง ลืมเอาช้อนมาเด้อค่ะพี่น้อง เอามาแต่ช้อนตัก อืม หน่อไม้ต้ม อืม หน่อไม้ต้ม เข้ากันคักค่ะ กับ อั่น น้ำพริกกะปิ อืม โอ๊ย แซ่บหลายจนบ่อยากปากอยากเว้าพี่น้อง อืม ข้าวราดน้ำพริกกะปิกับหน่อไม้ อืม ครับ อืม แซ่บแซ่บแซ่บ ไข่ อืม อืม เผ็ด มีแต่แนวแซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง มีแต่แนวมักทั้งนั้นเลยค่ะ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ